สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านพบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเด้อจ้า ไปมื้อนี้ฝนตกหลังจากฝนบ่ได้ตกเป็นเดือนแล้ว มื้อนี้ก็ทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเอ้ย ละ ละเอ้ย ละ ละ
ฮะ ยัง
ทุยาปลาลุงนะแม่ลูก
สวัสดีป้าลุง
ตุ๊กตามานะบ่ได้ป้าอืมทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนบ่ได้ตกแต่ดนแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณเดือนพู้นแหละ นะผู้พี่น้อง โอ้ยทั้ง พอเด้ออย่าตกเลยทางอันอันนั้นอย่าตกแห้งอย่าตก ตกงามๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งง่าไม้พี่น้องเบิ่งง่าไม้ สังเกตง่าไม้ ตอนนี้นะเฮาน่ะอยู่ใกล้กกมะพร้าวพี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้องเบิ่ง ทั้งฝนทั้งลม ถ้าบ่มีลมนี่ฝนนี่ตกอย่างหนักเลยพี่น้อง อยู่กับลูกชายสองคนแต่แต่เตี้ยยังบ่ได้ลงเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ถ้าลงเฮ็ดงานนี่แหละจักสิแนวใด ทั้งฝนทั้งลมแบบนี้นะย้านพี่น้องเอ้ยเฮานะ แฮ่งผัดลูกชายผัดไปทางใดเพิ่นแฮ่งก็แล่นนำก้น คันว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ลูกชายก็แล่นนำก้นตะล่อมตะล่อมตะล่อมแม่นสิได้ปาก้นแม่พี่น้องเอ้ยน้องแทนน่ะ บ่เห็นแม่บ่พอนาทีนี่เอิ้นหาก็นำให้ ก็นำก้นโลด ลูกชายก็พอลูกชาย เฮาซักผ้าห่มพี่น้องซักผ้าห่มผัดฮอดบ่มีฮอดแดดซ้ำมื้อนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยซ้ำสิเหม็นอาบผ้าห่มเฮา ซักก็ซักมือซัก ถ้าฝนบ่ตกนี่ตายถ้าพอฝนตกแบบนี้นะบ่แห้งจักเทื่อดอก สอบข้าวโพดก็เต็มแถวเดินเลยพี่น้องเอ้ย กองอยู่ทั้งพี่ก็มีพี่ นี่ เต็มไปเบิด ทั้งฝนทั้งลมโพดโพ เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยพายุเข้าบ่ ปกติน่ะในโทรศัพท์เฮาน่ะพายุพายุเข้าแล้วเตือนอันนี้พายุเข้าแล้วบ่เห็นเตือนเลย โอ้ พี่น้องมาผัดสาดมาทางนี้ เฮาเลยอ่ะมันเปียกย่าเฮาน่ะย่ามันเปียกพี่น้องเอ้ยมันสาดเข้า มันสาดเข้า เสียบไพ่ด้วยลูกเสียบไพ่ด้วยในห้องนะ อ่า โอ้ยพี่น้อง อู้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  เอาละย่าพี่น้องเอ้ย สาเขาลีพี่น้องเอ้ยเต็มไปเลย เปียกไปเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาเอาเฮาเอาอ่ะเสื้อเฮาเอาอันเสื้อสาท่านี่นะออกไปแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปียกไปเลย ขามาทางขามาทางหลังในเฮาบ่ได้ย้านดอกพี่น้อง มันผ่านมาทางนี้เปียกไปเลยแหละที่นอนเฮานี่นี่ ขนาดพื้นนี่พูน พื้นเฮาเอาออกไปแล้ว โอ้ ผู้พี่น้องเอา เอ้า เอ้า หามหามหามอย่าออกไปลูกจะน้อยย่านมะพร้าวตกลงใส่หัวลูก ลาละ ถ้าฝนตกแห้งแบบนี้ฝนตกแบบนี้เฮาไปเฮ็ดงานเฮาก็ย้านได้พี่น้องเอ้ยผู้ พอแต่แต่เฮาลงมาเนี่ยบ่เคยลมแห้งอันนี้จักเทื่อบ่เคยลมแห้งปานนี้จักเทื่อ โอ้ย ลาละ ขอแต่ว่าอย่ากกไม้กกไม้อย่าหักลงมาพี่น้องถ้าหักลงมาน่ะ จักสิแนวใดเลยพี่น้องเอ้ยกกไม้หลอนกกนะพี่น้องเห็นบ่ ขออย่าหักลงมาถึงลมลมแห้งก็ตามพี่น้องเอ้ย ลมแห้งขนาดเลยตอนนี้นะ ขออย่าหักลงมาลงมาน่ะคือทับเฮือนป้าพี่น้อง ทับคอกงัว พี่น้องจ๋าขอเนาะ อนุโมทนานำกันพี่น้องเอ้ยย่านกกไม้กกนะหักลงมา คราวก่อนเฮาเฮ็ดงานก็กะไคพี่น้องจ๋า ทั้งฝนทั้งลมโพดโพ ลูกชายก็ได้ ถ้าบ่มีลมนะฝนตกอย่างหนักเลยเด้อนี่ อ้ายห้องขาน้อยเปียกพี่น้องจ้าห้องเฮาเปียก อ้ายมุ้งก็เปียก ตายโลดบาดนี้ โอ้ยซุ่มพี่น้องเอ้ย ซุ่มที่นอนก็ได้ อ๋อ คนพอมาโตกหาอันสะอาด เปียกจนเบิดเลย บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนในเด้อในได้กะอย่าลืมเข้าอ่ากดเบิ่งกดชมช่องน้องแทนในเด้อจ้าป้าลุงฝากขอขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านเนาะ